สวัสดีค่ะ ถักปกคอเสื้อนะคะ ต่อแถวที่หกเลยนะคะ อันนี้เป็น อี พี ที่สามเนาะ เริ่มแถวที่หก ก็ยังถักจุดนี้เหมือนเดิม โซ่สอง โซ่สาม แล้วก็มาถักลงในหลักที่หนึ่งจุดนี้ ลงในหลักที่หนึ่งจุดนี้สองหลัก โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็มาถักในหลักที่สอง สองหลัก โซ่สาม มาถักจุดนี้ แล้วก็พันหัวเข็มข้ามมาถักจุดนี้เลย โซ่สามเพื่อจะไปถักสองหลัก พันด้วยโซ่ห้า ก็จะเป็นจำนวนสี่หลัก หนึ่งหลักลงสองครั้ง แล้วก็อีกหนึ่งหลักถัดมาก็ลงสองครั้ง ทั้งหมดเป็นสี่หลักขั้นด้วยตรงกลางโซ่ห้านะคะ ถักแบบนี้ไปจนจบแถวค่ะ แล้วเดี๋ยวมาจบแถวด้วยกัน ถ้าดูไม่ทันให้ย้อนกลับมาดูตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นแถว เพราะว่าบัวจะพาถักแค่สองลาย จบแถวที่หกเตรียมขึ้นแถวที่เจ็ดนะคะ สี่ดึงผ่านเหมือนเดิม แล้วก็เลื่อนเข้ามา ขึ้นโซ่สาม แล้วก็ถักเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งหลัก เป็นสองหลัก แล้วก็โซ่สาม โซ่สาม แล้วก็มาถัก อ่า สองหลักตรงนี้ปกติ ถักสองหลักตรงขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็โซ่สาม พันหัวเข็มถักอีกหนึ่งครั้ง หรือว่าหนึ่งหลักอยู่ในโซ่ที่สามนะคะ โซ่สามอีก แล้วก็มาถักข้างนี้สองหลักขึ้นมา เป็นแบบนี้ ไปต่อค่ะ โซ่สามก่อน แล้วก็มาถักจุดนี้สองหลักนะ แล้วก็มาถักลงในจุดนี้สองหลัก โอเค โซ่สาม ก็มาถักในสองหลักนี้ขึ้นมา โซ่สาม ถักลงในโซ่ที่สาม โซ่สาม แล้วก็ไปเพื่อจะไปถักลายที่สามนะคะ บัวพาถักสองลายเนาะ ที่เหลือก็ถักไปจนวนรอบแล้วเดี๋ยวมาจบแถวด้วยกันนะคะ แถวที่เจ็ดก็มาถึงจุดเริ่มต้นนะคะ ยังเหลืออีกสองหลัก เสร็จแล้วก็สี่ดึงผ่านเลย ทีนี้ก็เลื่อนเข้ามา เลื่อนขึ้นเลย อ่ะ ขึ้นเลย ขึ้นโซ่สามบวกโซ่สามเป็นโซ่หก หนึ่ง สอง สาม เป็นโซ่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แถวนี้จะยังเหลือแค่สองหลัก แล้วก็มาเพิ่มหลักในจุดนี้ หลักที่หนึ่งลงสองหลัก หรือว่าลงสองครั้งในจุดเดียวกันแบบนี้นะ แล้วก็หลักที่สองลงปกติ เพิ่มขึ้นมาเป็นสามหลัก แล้วก็โซ่สาม โซ่สามแล้วก็มาถัก V อยู่จุดนี้ หรือว่าสองหลัก แบบนี้ แล้วก็โซ่สามอีก แบบนี้นะคะ อีกหลักหนึ่ง เป็นสามหลัก แบบนี้ โซ่สาม โซ่สามแล้วก็เว้นหลักที่หนึ่งมาถักอยู่ในหลักที่สอง อยู่ในหลักที่สองนะคะ แล้วก็มาหลักที่หนึ่งของจุดนั้นจุดข้างนี้ ทั้งหมดเป็นสองหลักคือ อ่าถักถักลงไปในสองหลักด้านในนะคะ ขึ้นมาเว้นเว้นหลักที่หนึ่งกับหลักที่สอง แล้วก็โซ่สาม หลักที่หนึ่งลงสองหลักร่วมกัน หลักที่สองลงหนึ่งหลัก โซ่สาม จุดกึ่งกลางหนึ่งหลักตรงนี้ก็ลงสองหลัก ลงสองหลัก โซ่สาม ก็มาลงหนึ่งหลักในหลักที่หนึ่งข้างนี้ อีกข้างซ้ายก็ลงสองหลัก แบบนี้หนึ่งสองสาม แล้วก็สองหลักด้านใน ลงหลักละหลัก แบบนี้แล้วก็โซ่สามเพื่อจะไปลายถัดไปนะคะ งานก็จะออกมาได้แบบนี้ แถว <coughs> แถวที่แปดก็ถักมาถึงจุดเริ่มต้นนะคะ โซ่สามก่อน โซ่สามก่อนแล้วก็มาถักหนึ่งหลักลงไปในหลักที่สอง หนึ่งสองสามสี่ดึงผ่านในโซ่ที่สามขึ้นโซ่สามไว้ แล้วค่อยมามาต่อกัน อี พี ที่สี่นะคะสำหรับ อี พี ที่สามก็จบไว้ในแถวที่แปดเนาะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ